อันย่า
น้องอัญญาทำอะไรคะ
น้องย่ากำลังขุดดิน
ไหนดูซิมันมีตัวอะไรอีกตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ลูก
เนี่ย นี่นะ
ลองหาสิ อุ๊ย มันคืออะไรเอ่ย ว้าว มันคืออะไร เอาใส่รถไว้ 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 หยิบใส่รถ ไหนคะ มีอีกไหม
มี มีมีพี่ชายอยู่ไหมอะ
มีอีกไหมคะ
แม่แม่ขุดแล้ว
นี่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 มันมีตรงนี้อีกเนี่ย ลองหาดูสิ
อะไรเหรอแม่
นี่เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงขาน้องอัญญาน่ะมีอีก ใช่เปล่า
เหรอ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ลองดูซิ ขุดดูซิ ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีไหม
แถวนี้ไม่มี หามันมีก็หิน อะไร อยากกิน
ยังไม่สุก ยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่สุกอ่ะ แม่คุณเร็ว แม่เริ่มคุณเร็ว ให้แม่ขอขุดหา
หาเจอหรือเปล่า
แม่จ๋า หนูหาเจอไม่เป็นเลยอ่ะ ตัวหินใหญ่ ตัวหินเล็ก
เด็กอะไรเอ่ย เล่นรถแมคโคร
นอนยากค่ะ
เด็กอะไรเอ่ย เล่นรถแมคโคร
แม่จ๋ามันปลิวไปอีกแล้วว่ะ
อะไรคะ
มันปลิวไปอีกแล้วอ่ะ
อะไรปลิวไปคะ
ชั่ว ตัวแม่แม่ มันอยู่ไหน
ไหนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บายบาย
อันนี้มีมีรถอะไรมั่งอ่ะไหนลองบอกเขาสิตอนนี้เล่นอะไรอยู่คะ เล่นดินทรายหรือเปล่า
ค่ะ
เล่นดินทราย สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ดินทรายต้องอยู่ที่ไหนลูก ทะเลหรือเปล่าคะ
ไม่อยู่กับ
อันนี้ดินทรายหน้าบ้านใช่ไหม ใช่ไหมลูก ทางนี้ค่ะ
น้องอยู่ไหนนี่น้องคุณทาลูก
วันนี้น้องอัญญามาเล่นทรายหน้าบ้านนะคะ
มาเจอแล้วผมลูกลูกลูก
กำลังหัดพูดเลยใช่ไหมคะ การเล่นทรายก็ถือว่าเป็นการเสริมพัฒนาการอย่างหนึ่งให้กับเด็กๆนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่อย่าปล่อยให้น้องเล่นคนเดียวนะคะ ต้องระวังไม่ให้เอาดินเข้าปากนะคะ
ค่ะ
น้องเล่นดินก็ทำให้พัฒนาการของน้องดีขึ้นเยอะเลยค่ะ น้อง เอ่อ มีปฏิกิริยากับการเล่นทรายที่ดี ตอบสนองที่ดีนะคะ พัฒนาการการเล่น
ค่ะ
อ่า บ๊ายบายทุกคนหรือยัง
บ๊ายบาย
ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
พูดด้วย น้องอัญญาพูดด้วย
จะให้หนูอันดาหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
ไลค์
กด ซับสไครบ์
ใช้เลยค่ะ
ให้น้องอัญญาหน่อยนะคะ อ่ะ ชกนิ้วมือ ยกนิ้วมือ เย้ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานยังไงลูก อี
แม่ขุดแล้ว
อ่า ไปขุดต่ออีกแล้ว ไปขุดอะไร ขุดสมบัติเหรอ
มาแล้วขุดแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายหรือยัง
มาอยู่ตรงนี้ได้
นี่นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนก่อนเร็วๆ บ๊ายบาย
เอ้ย
เจอแล้ว มันคืออะไรคะ เจออะไรเอ่ย พิซซ่าเหรอ
สีแดง
เออ สีแดงเหรอ?
สี